สวัสดีครับ ผมนายศักดินันท์ทองสมบูรณ์ ประธานคณะกรรมการบริหาร โครงการกขคจบ้านทางพาดปอแดง หมู่ สิบสอง ตำบลโคกสำราญ อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น หมู่บ้านของเราได้รับงบประมาณโครงการกขคจจากรัฐบาลเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จำนวนเงิน สองแสนแปดหมื่น บาท เพื่อนำเงินมาช่วยเหลือคนยากจนในหมู่บ้านที่ตกเกณฑ์จปฐให้กู้ยืมเงินไปประกอบอาชีพ และคืนตามสัญญาต่อปี จนถึงปัจจุบันนี้เรามีเงินในบัญชีจำนวน สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสามสิบเก้า บาท ซึ่งมีเงินเพิ่มจากดอกเบี้ยเงินฝากธนาคาร และรับบริจาคจากผู้มีศรัทธาในการช่วยเหลือคนยากจน และในปัจจุบันเรามีสมาชิกทั้งหมด หกสิบห้า ครัวเรือน คิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของครัวเรือนในหมู่บ้านทั้งหมด สำหรับการกู้เงินของสมาชิกโครงการในปี สองห้าหกแปด คณะกรรมการได้อนุมัติปล่อยกู้เงินจำนวน สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ให้กับสมาชิกทั้งหมดจำนวน สามสิบหก ครัวเรือน เพื่อนำเงินไปใช้จ่ายตามโครงการปลูกข้าวนาปี และจะครบสัญญาเก็บเงินคืนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อนำไปปล่อยกู้ยืมเงินให้กับสมาชิกรายอื่นในลำดับถัดไป เมื่อได้ทำการปล่อยกู้ไปแล้ว คณะกรรมการกขคจของหมู่บ้านเองก็ได้ลงพื้นที่ติดตามกับสมาชิกว่าได้นำเงินไปลงทุนตามโครงการจริงหรือไม่ โครงการที่ทำเป็นอย่างไร ประสบความสำเร็จและมีปัญหาเพื่อให้ช่วยกันแก้ไขอย่างไร และไม่ลืมที่จะย้ำเตือนถึงวันเวลาที่ครบสัญญาที่จะคืนเงินด้วยครับ ต่อไปจะให้สมาชิกผู้ที่มาขอกู้เงินพูดถึงเหตุผลที่มาในการยืมของโครงการ
สวัสดีค่ะ ฉันนางกัญญาพัฒน์ชาวโพ ได้ขอกู้เงินกขคจมาลงทุนซื้อปุ๋ยทำนาจำนวนหนึ่งหมื่นบาท แต่ก่อนบ่มีที่กู้ก็ได้ไปขอกู้อยู่หนี้นอกระบบ ซึ่งมันดอกเบี้ยร้อยละสิบบาท แต่พอมีกขคจเข้ามา ก็เลยกู้แบบบ่มีดอกเบี้ย แล้วก็จ่ายคืนแต่ต้นตอนสิ้นสัญญากู้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางกฤชพรเชื้อคำ ได้เป็นสมาชิกกู้เงินกขคจมาทำการแปะปลูกผักกาดหัวจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาท แต่ก่อนฉันได้กู้เงินจากพ่อค้าคนกลาง แต่ตอนนี้มีเงินกขคจเข้ามา จึงได้ทำกู้เงินกขคจจากหมู่บ้านและใช้ ตามสัญญาการกู้ค่ะ
สำหรับโครงการ กขคจ นี้ก็ได้สร้างประโยชน์ให้กับสมาชิกชาวบ้านเป็นอย่างมากนะครับ ตั้งแต่เริ่มโครงการมีผู้ตกเกณฑ์จปฐ จนมาถึงปัจจุบัน ที่ไม่มีผู้ตกเกณฑ์แล้ว แต่ชาวบ้านก็ยังต้องดิ้นรนในการหาเงินมาลงทุนในการประกอบอาชีพ เมื่อได้รับเงิน จากกขคจมาลงทุนก็ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยแพงๆให้กับนายทุน ผมในฐานะประธานของคณะกรรมการบริหารโครงการ กขคจ ต้องขอขอบคุณสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบ้านแฮด สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดขอนแก่น และกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยเป็นอย่างสูง ที่ทำให้ประชาชนบ้านทางพาดปอแดงได้รับโอกาสเข้าถึงแหล่งทุนของโครงการ กขคจ ขอขอบคุณมากครับ